Yeah มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ซื้อตั้งแบบแบบเมื่อเช้าเลย เออ loading เกม
น่ารำคาญเหี้ย เอ็มหนึ่งก็อม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อุ้ยไวเกิน
มาเนี่ยโอมอมหลังมึงอมหลังมึงอมหลังมึง เดี๋ยวมาเดี๋ยว มันตายมันตายมันตายไม่ห้าร้อยไม่ห้าร้อย
แม่กูถอยถอยถอยกูจะตาย กลัวไม่ฝันเลยวะ
อุ้ยโห วิมันแตกแล้วเนี่ยโอมแต่ดูไปเลย
อ่าไอพีแตก
กูเลี้ยวไม่แตก
กูแตกอะไรเหี้ย
ไอพีแตก
Don't say, huh? Well, I've already got some jobs ready for you. Don't worry. I'll be helping you out as much as I can from this side.
โอ้โห
ห้าร้อยเหรอ
มีแค่อังกฤษอ่ะโอเค
เรื่องของตัวนั้นนะ ผมไม่ได้ตาย
ยิงไม่ตาย แค่ห้าร้อยเดียว
ยังไม่มี
I've gathered a list of other hunters asking for help.
Yeah.
เล่นกับคนอื่น
เออเล่นกับคนอื่นไปกัน
เพราะเราไม่มีของไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเรามีมันหัว
ปกติก็อยากลองคนเดียวนะ
มีฝันนะกูมีฝันอะไรนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมคือผู้โชคดีที่เสียชีวิตไปแล้วครับ
ได้ได้ยินผมปะ ได้ได้ยินผมปะ เอ้า มา
ไม่ลงไปทำให้ของไอ้
ไปวะไปวะ มึงมึงเล่นอ่ะเอ้ยมึงเล่นนั่นเหรอกินเหรอ
มันไม่ได้ก่อนเนี่ยดูดิ
เอ้า
ไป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 
สามโมงละ
อันนี้ข้างหลัง
ผมนั่นอยู่ผมไม่ปืนอะไรอ่ะ
ไม่มีไม่เล่น
คิด
มีมึงตีมาก่อนดิ
เทน
นี่แหละ เลขหนึ่ง
distance
เดี๋ยวมึง
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเงินเดี๋ยว
ซาวหัว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โดดถูกไอ้เหี้ย
ไปวะไปวะ
นานแล้วนะ
ชั้นสองบ้านที่มีชั้นเดียว
ฮัลโหลครับได้ยินป่ะฮะ
ว่าบ้านนี้มันชั้นใต้ดินกับชั้นหนึ่ง
มีใครได้ยินป่ะฮะ
ส่วนใหญ่มันจะอยู่ห้องครัว
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
บาโล
มีใครได้ยินไหม ไม่กดปุ่มแล้ว ฮัลโหล มีใครได้ยินไหม ฮัลโหลครับ มีใครได้ยินเปล่า ฮัลโหล
ได้ยินค่ะ
โอเค นึกนึกว่าไมค์ผมเสียไง อ้าว อีกคนนึงหายไปไหนเนี่ย
แต่มันเบานะ
อ่า
Get ready แล้วทำไมเอาเอาไปให้มันเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา spirit box มาแล้วกัน
ยังก่อนยังก่อน เอาไปเลยไปเลยเอาไปเลยก็ได้มันในนี่ ห้านาที
ก็ ไอ้กดปุ่มเปิดนี่กดปุ่มเลยนะ E ป่ะ
เก็บกุญแจบ้านมายัง
อ๋อยัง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 ไม่เก็บเลย โอเค ผมผมเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
พอเปิดประตูปุ๊บมันจะนับถอยหลังเลยนะรีบๆมันเนียน
ครับคุณ แป๊บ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 กุญแจอยู่กับผมครับผม เฮ้ยเอาจริงดิตั้งกล้องรอก่อนเลยเหรอ
วางไว้อย่างนั้นเลยอย่าไปอย่าไปย้าย ขี้เกียจเดินเข้ามาหยิบไปมึง เปิดเปิดเปิดเข้าไปเลยเข้าไปเลย
กดกดปุ่มเลยนะกดปุ่มเปิดเลยนะ เอ้า เดี๋ยวผมใช้เครื่อง E A M S แล้วกัน ฮะ เออ ใช่ใช่ เฮ้ยใครก็ได้มาผมหน่อยมามากับผมหน่อยคนหนึ่ง
มีใครเอาเทอร์โมมิเตอร์
มามากับผมหน่อยคนหนึ่ง ใครก็ได้มาผมหน่อยคนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตกใจหมด
ไม่เป็นไรมันยังไม่โกรธมันยังไม่โกรธไม่เป็นไร มันยังอีกห้านาทีก็มันจะโกรธไม่เป็นไรหรอก มันไม่ฆ่าใครตายหรอก
หาเครื่องปั่นไฟรอก่อนเลยนะ
น่าจะชั้นใต้ดินแหละ ห้องนี้ว่างนะไม่มีอะไรไปไปหรอก
ใครใครเจอกระดูกบ้างอ่ะมีมีใครเจอกระดูกไหม เอ้ยข้างล่างข้างล่างมาผมหน่อยมาผมหน่อย สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดตรงนี้สิบเอ็ด แต่ยังไม่ถึงสิบอุ้ยใครปิดไฟ
เอากล้องมาเลยก็
กล้องกล้องใครมีกล้องบ้าง โอเคเจอเครื่องปั่นไฟแล้ว ตรงนี้แค่สิบสามยังยังไม่ยังไม่ถึงสิบยังไม่ถึงสิบ
โอเค
มีมันมีชั้นบนด้วยนี่มีชั้นบนด้วยใช่ไหม
กำลังยกห้องหน้าบ้าน ไม่มีมีชั้นใต้ดินกับมีชั้นหนึ่ง
โอเคมีแค่ชั้นใต้ดินทราบแล้วเปลี่ยน
จะไปหยิบของมาเพิ่มครับ
เอ่อดู ghost orb ด้วย แบกก็
Ghost orb เหรอครับ
อะไรเนี่ย แรงหนา
มีกดออฟมีกด
มันยาก
มีมีใครเจออุณหภูมิต่ำบ้างไหมฮะ
ฝนตกด้วย
มันได้ยินยากอะ
ใต้ดินมีกดออฟ
ใต้ดินมี ghost orb
เอาสมุดไปวางสิ แล้วก็ไปคุยกับเลย ยังไม่ต้องเรียกชื่อนะไม่เรียกเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกชื่อก็คือ
เรียกเรียกเลยไหม เอ้ยยังมีคนข้างในอยู่
ซูแซน ฮาริสแฮร์ริสหรอ แฮร์ริส
ชื่อชื่อว่าอะไรนะ
หรือเปล่าวะ
ชื่อชื่อว่าอะไรนะ
ไม่รู้ว่าสะกดไงไม่รู้ อ่าชื่อว่าซูซาน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูให้เดี๋ยวผมไปดูให้ มีมีแค่สามคนใช่ไหมโอเค
ไปไปก่อนเลยมันยังไม่หมดห้านาทีเข้าไว้ จะปลอดภัย
ซูแซน เฮลิก ซูซานปะเออซูซานซูซานเฮลิก
เช็คเลยใช่ไหมมี ghost orb จะได้เปิดไฟใน
ชื่อ ชื่อชื่อว่าซูซานเฮลิก ยังยังมีใครอยู่ข้างในเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ spirit box นะ ซูซาน are you here?
ลงมาคุยข้างล่างสิเป็นถามอะไรข้างบน
ซูซาน are you here? What the fuck are you here?
ทิ้งกล้องไว้ในนี้แล้วกัน
Hey, come on, baby. มันมันยังไม่ชัดเจนอ่ะ มันยังไม่ตอบ
เสียงเบามาก
นั่นเดี๋ยวน่าจะเป็นที่หูฟังใช่มั้ง
เอ้ยใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหาวิธีเปลี่ยนกัน
เอาไอ้ตัวทิ้งไปเลยเลยไอ้ที่ว่าไอ้เทอร์โมมิเตอร์ทิ้งไปเลยเราไม่ใช้แล้วเรารู้อะไรอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยสายนี้มันเปลี่ยนได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปในรถกันเพราะนั้นขอเวลาขอเวลานอกสักแป๊บนึงก่อน หูฟังนี้น่าจะเบามาก
สอง
อะไรวะ
เอออยู่กับเทียนตรงพื้นน่ะอยู่กับเทียน
เดี๋ยวเราหาคนอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปลงไป แป๊บนึงนะจะวางเทียนทิ้งไว้สามตรงนี้เพราะว่ามันมืด
อาจจะอาจจะต้องดังๆหน่อยอ่ะ มันไม่ชัดเลยอ่ะ โหไมค์ก็ไกลปากมาก ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ไปเอาไม้กางเขนลงมามาไว้ เอาเทียนมาไว้หน้าห้องสักอันหนึ่งก็ดีสองอันดีกว่า มันไอ้นี่เกินไป เอาให้มันเดินมาแล้วขาดสติไม่รู้แต่กับ
ใจเย็นพี่ชายใจเย็น
ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างไอ้โซโมเตอร์ทิ้งไปเลย
เอ้าอยู่อยู่ใต้ดินเหรอ
ใต้ดิน
โอเค สปี spirit box เลยไหม
สว่างไงมันสว่างไหม เอา spirit เอา spirit box ไปถามไหม
ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ ซูซาน are you here?
ข้างล่างข้างล่างแบบนี้
ปิด ปิดไฟก่อนไหม ผมว่าปิดไฟก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องถ้ามันไม่ตอบแล้วมันเป็นผีขี้อายต้องอยู่คนเดียว
โอ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
เดี๋ยวไม่ใช่ยังไม่ลายังไม่ลา
มีคน มีคนปิดไฟเล่นเหรอนี่ Susan, are you here? Hey, are you here? Come on. ไม่ตอบเลยอะเงียบมาก
ทำไมเขาไม่ทำวางระบบวาง item ดีๆวะ ให้โยนอะ
ต้องมา
เรียกไปเรื่อยๆ
ต้อง ต้องวางลึกๆหรือเปล่า พอลึกๆมันอยู่เนี่ย
ไม่ไม่มันอยู่ละแวก
เนี่ยต้องอยู่ละแวกเนี้ย
มันอยู่มันอยู่ละแวกนี้แหละ
เนี่ยต้องต้องวางตรงเสื่อ เนี่ยวางตรงเสื่อตรงเนี้ยลองดูไหม
เป็น บางทีมันก็ไม่ยอมเขียนต้องพูดให้ต้องเรียกให้โกรธก่อนถึงจะเขียนบางที อี เอ็ม เอฟ ไม่ร้องเลยแสดงว่าอาจจะเป็นในนู่นก็ได้
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้ เฮ้ยซูซาน come on bro
มันชื่ออะไร ที่มันขี้ อาย
what the fuck are you doing? Come on, come on, come on. Hey Susan, what the fuck, how are you? Give me a sign. Come on, come on. Suck my dick. เงียบมากๆเลยอะ
เราลองอยู่คนเดียวนะ
ไอ้กดปุ่มกดไอ้กดปุ่มดูสมุดกดปุ่มหน่อยนะ
อย่าอยู่บนนี้ ตัวเจตัวเจลองอยู่คนเดียวดู
กดแล้วนะ กดกดอะไรนะ
กดตัวเจลองอยู่คนเดียวแล้วถามดูบางทีมันก็ไม่ตอบเวลาอยู่หลายคนอยู่อาจจะตอบ
มี มีมีอะไรบ้างนะกดออฟใช่ไหม
กดออฟอย่างเดียวตอนนี้
โอเคเหลือแค่เหลืออีกสองอย่าง
ลองไปคุยกับมันคนเดียวดูเผื่อบางที
แล้วเครื่องอี เอ็ม เอสนี่ติดไหมติดติดห้าไหม
ไม่ห้ามไม่ห้ามมีอย่างเดียวตอนนี้มีอย่างเดียวไปลองไปคุยกับมันคนเดียวดูบางทีมันก็ไม่ตอบเวลาอยู่หลายคน
เฮ้ยมันจะมีอะไรบ้างนะเนี่ย วางวางทิ้งไปเลยก็นะ อี เอ็ม เอส ห้าเปิดค้างไว้อะ เปิดทิ้งแล้วทิ้งค้างไว้เลย
ติดไฟแล้วอยู่คนเดียวดูถ้ามีเสียงร้องก็ดู อี เอ็ม เอฟ ได้ อี เอ็ม เอฟ เพื่อนเอาเราขึ้นข้างบนกันเร็ว
มันมันต้องดู freezing ด้วยเผื่อต้องดู freezing ด้วย
ไม่ไม่มันได้ freezing เอออยู่คนเดียวแล้วไม่คุยกับมันนะเราก็มีล็อกเราก็มีล็อกมาไม่มีใครคุยคุยเองนะ
อัน มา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 เดี๋ยวเคลียร์เอง
ทิ้งไว้ ปิดไฟไว้ด้วยอยู่ข้างบนนี่นะ
ฮัลโหล
เราอยู่ข้างบนสองคน
ซูซาน are you here? Next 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 yeah
เอ่อตอบ spirit box
ตอบเหรอ
ตอบตอบ
มาตอบมาตอบ spirit box spirit box
เป็นผีขี้อายชอบคนชอบให้อยู่คนเดียว
มันมันจะมีอะไรบ้างนะ
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยมาก่อน อยู่ข้างในก็เปลืองค่าทำดิ
มันมี spirit lock เอ้ย spirit box
มีโปรเตอร์ไกด์กับจิน
มันจะมี poltergeist มี poltergeist จิน
มี ghost orb freezing ที่จะ
แล้วก็เม สามอย่าง
อี เอฟ ไม่ร้องก็น่าจะยัง หรือมันก็กดมาที่หลังใช่ไหม
เหลือ อี เอ็ม เอฟ กับ finger
Fingerprint ดูยังอ่ะ
อาจ จะไม่ใช่จริงนะเพราะว่า
Fingerprint ดูยัง
เดี๋ยว
ยัง
งั้นเดี๋ยวเอานี่เดี๋ยว เดี๋ยวลองเอาของไปโยนไว้ในห้องดูเผื่อว่ามันจะขยับ แบบสมงสมุดถ้วยจานแก้วเนี่ย
ลองลองลองเอาลองขโมยของไหม
มันอาจจะถ้าไม่ใช่เพราะ อี เอฟ ไม่ร้องไม่น่าจะใช่จีนแหละ
ถ้าไม่ใช่จริงก็เป็นก็เหลือแค่ poltergeist กับเม
Poltergeist ก็ไม่ freezing เพราะว่ามันก็ไม่ไม่น่าจริง poltergeist แต่ว่ามันไม่ freezing
ถ้าถ้างั้นถ้างั้นลองเสี่ยงเป็นเมไหม
อาจจะแต่มันไม่ดุนี่
มันไม่ดุมันขี้อายอ่ะ
เออเดี๋ยวจะอ่านแบบ smudge stick แล้วก็ให้เราก็เอา smudge stick เข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไม quest ไม่ติด
มันมีมีอะไรบ้างนะ
ใช่ไหมหรือมันไม่ใช่
ใช่เอาไปเดินแล้วนะ
ไม่ใช่ smudge stick แล้วมัน มันไม่ติด quest ไม่ติด
ไปจุดอีกรอบไหม
มันจุดไม่ได้แล้วมันมันใช้ไปแล้ว
ลองลองลองไปเคลียร์อีกรอบหนึ่ง
เอากล้องไป เอากล้องไปเอากล้องไป
ผม
กล้องกล้องกล้องอย่างหนึ่งเอาเทอร์โมมิเตอร์ทิ้งไปเลยไม่ใช้แล้ว
ผมผมผมทิ้งอีเอสเลยนะ
ทิ้งไปทิ้ง
ทิ้งไปเลยเทอร์โมมิเตอร์ทิ้งไปเลยไม่ใช้แล้วเอากล้องไป
โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเอาไม้กางเขนวางไว้ข้างล่างบนไดอันหนึ่งแล้วสมุดบนไดอันหนึ่งกันเพื่อนวิ่ง
มีมีใครเอาไม้กางเขนมาบ้างอ่ะ
เอามาสองอันเลย
ไม้ไม้กางเขน
วางไว้ข้างล่างอันหนึ่งแล้วข้างบนอีกอันหนึ่ง
ไอคนที่ถือไม้กางเขนกันหน้าไปเลยกันหน้าเผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะได้ถ่ายรูปไว้ เปิดประตูรอไปเลย
เอ่อมันจะมีที่แอบอยู่สองที่นะก็คือลงรถเดี๋ยวเปิดประตูเตรียมไว้ก่อน
โอ้โหแล้วลงรถอยู่กับห้องอันนี้ด้วยนะ ต้องโค้งด้วยนะเอ้ย
มันมีตู้นี่ไงล็อกเกอร์อยู่นี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคน มันปิดเอง ใครใครเอาฟิกเกอร์
มันมีตู้ล็อกเกอร์นี่ไง
เอ้ยดังดังมากดังมาก ข้างไหนข้างไหน
เสียงนิ่งแล้วบันไดกัน
เมื่อกี้สองจุด
เฮ้ยตอนนี้สามตอนนี้สามยังยังไม่ยังไม่มากยังไม่มาก
เอออาจจะเป็น poltergeist นะเพราะว่ามันทำเทียนเละเทะหมดเลยตอนนี้
เอ้ยเอ้ยมันป่ามันป่าของ
หรือเทียนอะไร หรืออาจจะเทียนกิ้งออกมาก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวถ่ายเอ้ยส่องส่องต่อไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายรูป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 
เฮ้ยมัน
ถ่ายรูป
มันวิ่ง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 
มันวิ่งมามันวิ่งมา อุ้ยดุ้ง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 
เหยียบเกลือ
สองจุดสอง
เอานะ
เออ อี เอฟ ไม่ร้องนะเป็นผีเด็ก
โอเคของหล่นแล้วของหล่นแล้ว
ถ่ายรูปเกลือบนพื้น
ยัง ถ่ายถ่ายไว้แล้วถ่ายไว้แล้ว เอ้ยใครใครใครก็ได้มาดูตรงสวิตช์หน่อยดิมี เนี่ย เผื่อมี fingerprint บ้างลองลองดูก่อน ลองลองส่องให้หน่อย เห็นไหม โอ้ shit
ตัดไฟ
here we go again
ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
ออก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 เฮ้ย เฮ้ยลอยลอย
ออกแค่ตัดไฟไม่เป็นไร แค่ตัดไฟไม่เป็นไร
ออกก่อนออกก่อนออกก่อน โอ้โห
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ฟันไม่ไม่ไม่ต้องออกไม่ต้องออกเอาไปหาสวิตช์ไอ้สวิตช์ฟิวก่อนมันอยู่ตรงไหนแล้วลืมแล้วข้างล่างหรือตรงลงรถนะ
ไอ้คัทเอาคัทเอาอยู่ข้างล่างคัทเอาอยู่ข้างล่าง คัทเอาอยู่ข้างล่างนั่น
ลงลงลง
ระวังนะระวังนะ
เมื่อกี้มันเป็นผีเด็ก
โอเคโอเค
ใช่ใช่
ผีเด็กผีเด็ก
อยู่ด้วยกันก่อนเปิดไฟก่อน เหมือนเป็นขี้อายใครปิดไฟหรอวะ
เฮ้ย come on bro
เหมือนขี้อายอยู่ด้วยกันก่อน
Susan are you here
ต้องอยู่ด้วยกัน
Hey come on are you here Come on dude Yeah
ไปไปขนไปขนของในบ้านมาปาไว้ในห้องดีเดี๋ยวมันจะปาของจะได้รู้เป็น poltergeist เพราะถ้ามันปาของมากกว่าสองชิ้นนะ
Poltergeist ลองลอง
ถ้ามันปาของมากกว่าชิ้นหนึ่งพร้อมกันนะ
ลองดูรอยนิ้วมือยังอ่ะถ้ามันปาของอ่ะ
ก็ดูแล้วไม่ใช่หรอ
มีมีมีรอยนิ้วมือไหม
ไม่รู้เอาของไปโยนทิ้งไว้ข้างล่างให้หมดเลยมันจะปามันปามาก
ต้องมีคนนึงถือไฟฉาย
มันปามากกว่าสองชิ้นนะฮะถ้ามันปามากกว่าชิ้นหนึ่งอ่ะนั่นแหละ poltergeist เพราะว่าผีธรรมดาก็ปาได้แต่มันจะปาทีละชิ้น
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสปิเดี๋ยว spirit box อีกรอบนึงแล้วกัน Hello Susan are you here Come on Susan Hey
หรืออาจจะเป็นแม่มันอาจจะเป็นแม่แต่เมื่อกี้มันมืดใช่ไหม
Susan
เออจะอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวจะดูจะดูสปิอ่าแม่แม่แม่อย่างนี้แม่
อุ้ย
มันมามันมา
มันมามันมา
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วเขาแล้วคนมีกล้องเดินหนีไปนู่น
นั่น
ตายแล้วคนมีกล้องวิ่งหนีอี
ใครใครก็ได้ถือสปิริตถือถือถือ
เอ็ม เอฟชี้เป็นพื้นอะไรก็ได้
spirit box ให้ผมหน่อยผมจะได้ถ่าย
ไม้กางเขนอันนึงอยู่ไหนวางไว้ตรงบันไดอันนึงด้วยเวลาวิ่งหนีเพราะว่าถือว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ตามเตรียมถ่ายเตรียมถ่ายเตรียมถ่าย
เอามาเตรียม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 
เรียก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 
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลย
ซูซาน
ไฟฉายเปิด เปิดไฟฉายอะไรไม่มันไม่ต้องใช้ไฟฉายอะไรวะ
ซูซาน
ไม่ต้องใช้ไฟฉายอะไรแต่ว่าให้เห็น ให้เห็นก็พอให้เราถ่ายติดก็พอ
ซูซาน
ห้าไหม สอง
เฮีย คิวมี ซูซาน
ไฟฉาย
ซูซาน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 
สามแล้วสามแล้ว
อุ้ย
ถ่าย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 ดิ ได้แล้วได้แล้วพอพอพอออกออก
เฮ้ยได้ได้ได้มาเต็มเต็มโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แตกแล้วแตกแล้ว
โนโกโนโกโนโกโน
เฮ้ยรูปสวยรูปสวยรูปสวย
อ๋อไม่มีใครแตกเมื่อกี้มันแค่แค่เฉย
เฮ้ยแต่แต่ได้รูปแล้วชัดด้วยชัดด้วย
ห้าเมื่อกี้มีใครดู เอฟ เอฟ ไหม
เอ้ย อี เอ็ม เอฟ ห้าป่ะ
น่าจะแม่แหละ น่าจะแม่แหละเพราะว่ามันเกิด
ขึ้นแค่สามอะ
เนี่ยเนี่ยโอ้โหเอ้ยเอ้ยเด่นเด่นเด่นจัดเลย ดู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 บึ้งบึ้งบึ้ง ชัดเจน เอา โอ้โหย่อสุด
มาก
ชัดมากอันนี้เด่นจริงอันนี้เด่นจริง
อันนี้ไง เป็นแนวหลังคน
ดีมาก
มันไม่ freezing ไม่รู้จะเป็นแมไหม
สวยสวย มันไม่มี freezing ก็น่าจะเป็น
แต่
E M F ห้ามั้งลองใส่ดูไปก่อน
แต่ว่ามันแต่ว่าไอ้นี่ไงมันมัน แต่ว่ามันปิดไฟใส่ไงมันปิดเพราะว่าแมมันจะปิดไฟใส่เวลาจะเข้ามาหรอก
ลองลองมัน อี เอ็ม เอฟ ห้าไหมเพราะมันขึ้นนะนั่นเลย
ก็ลองดูนะ
น่าจะ อี เอ็ม เอฟ ห้า
เออลอง อี เอ็ม เอฟ ห้าไปแล้วกัน
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดรถเลย ไม่ลองไม่รู้ทุกคน ทุกคนขอรูปหน่อย แชะเอา ไม่ทัน
เหี้ยทางนี้เหี้ยเก็บได้หมดเลยสัตว์
เรื่องเนี้ยกูบอกกูโหด ตัดทำ
แม่งปืนกูละเร็วมึงนะเว้ย
เอ้าเฮ้ย
Welcome back.
เป็น poltergeist
โปรโตไกด์เหรอ
Got some jobs ready for you.
ก็ว่าอยู่ว่าอะไรมันกิ้งมาจากในห้องเมื่อกี้
ไม่มันคนย้ายหมดแล้ว
บาคานา
เมื่อกี้มันรู้เห็นอะไรกิ้งมาจากในห้องไงก็ได้ไม่ชัวร์ก็เลยไม่คิดว่าจะ
โอ้ยได้รูปยี่สิบบาทเออยังดีอยู่ยังดีอยู่ ขอจบคลิปเพียงเลยเกินแค่นี้สวัสดีครับ